เจ้านาย เจ้านายรีบเอาคีมไปตัดสายไฟเร็ว รู้แล้วเหมียว ทำไมที่นี่มันถึงได้น่ากลัวแบบนี้เนี่ย มันไม่เหมือนแต่ก่อนเลยอะ เหมียวก็คิดเหมือนเจ้านายเลย ตู้ตรงนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีแผ่นโค้ดอยู่ด้วยอะ เจ้านายดีใจจัง เรารอดแล้ว ไปกันเถอะเหมียว รีบเอาโค้ดนี้ไปแปะที่ประตูดีกว่านะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ได้เลยเหมียว หนีกันดีกว่า
เจอตัวแล้ว
ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับค่ะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้อยู่กับพี่ซีในเกม Roblox ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เราอยู่ในเกม Roblox จริงๆ เมื่อกี้นี่พี่ซีหลบอยู่ที่ใต้เตียง
เจ้านาย แต่ว่ามันน่ากลัวนะ
ใช่แล้วเหมียว ภาพและเสียง เหมือนเกมในมือถือมากเลย แต่ว่านี่มันคือเกม Roblox นะ มันไม่ใช่เกม Granny ที่เป็นต้นฉบับสักหน่อยอะ
เราสามารถเข้าไปหลบในตู้ได้ด้วย เราสามารถเข้าไปซ่อนในเตียงได้ด้วย
ใช่เลยเหมียว รีบออกไปดูด้านนอกดีกว่านะ หวังว่าคุณยายจะไม่อยู่แถวนี้นะ
เท่าที่ดู ไม่เห็นมีคุณยายเลยนะ
นั่นน่ะสิเหมียว แล้วคุณยายอยู่ที่ไหนกันล่ะ
เหมียวไม่รู้อะ
วิเจอค้อนแล้ว ค้อนอยู่ด้านบนนี้ โชคดีสุดๆเลยนะเนี่ย
เราเอาไงต่อ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเหมียว เธอหูดี เธอคอยฟังเสียงยายเอาไว้นะ
เหมียวไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
รู้สึกว่าจะมีคนเดินอยู่ที่ด้านล่างนะเหมียว
แต่เหมียวยังไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอางี้สำรวจห้องด้านบนให้หมดก่อนละกันนะ เกลียดเสียงดนตรีในเกมนี้มากๆเลยนะคะ มันหลอนมากเลยทุกคน เสียงจริงๆนะคะ เป็นเสียงเดียวกันกับเกมในมือถือเลย แล้วที่สำคัญเนี่ย ความมืด มันทำให้เรากลัวมากยิ่งขึ้น เฮ้ย นั่นไง คุณยายอยู่ตรงนั้น
อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะเด็กๆ มาหายายเร็ว
เวลานี้แหละ จังหวะนี้ ต้องใช้ค้อนทุบ โอเค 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 เป็นการเล่นที่ลุ้นระทึกมากๆเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะ เราทำการถอดแผ่นไม้ตรงประตูออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราต้องหาสิ่งของใหม่ค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ปริมาณห้องนะคะ รู้สึกว่ามันจะลดลงด้วย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ทีวีกับวิดีโอเก่าๆ เฮ้ย คุณยายน่าจะอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่ซีขอดูลิ้นชักก่อนนะคะ มีแต่ความว่างเปล่า โอเคค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในตู้นี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่าง นี่มันแบตเตอรี่นี่นะ
เจ้านาย เอาแบตเตอรี่ไปใส่ที่ประตูแล้ว
โอเคเหมียว แบตเตอรี่เอาไปซะนี่ยายไม่คิดจะไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย วนเวียนอยู่แต่ตรงนี้เนี่ย
ยายเห็นหลานแล้ว <laughs> ยายเห็น
เจ้านายอย่าไปเชื่อนะ เหมียวเห็นยายไปทางนู้นแล้ว รีบใส่แล้ว
ได้เลยเหมียวได้เลย
ก็บอกว่าเห็นไงล่ะ
บ้าที่สุดเลยอะ
เจ้านายไม่ต้องเสียใจไปนะ
ทำไมอะเหมียว
ก็เราทำการปลดล็อกไปตั้ง2 อันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้ หรือว่าเป็นแบตเตอรี่นะ
แล้วกุญแจดอกนี้มันไว้ทำอะไรกันนะ
เหมียวว่ามันต้องเอาไว้ไขอะไรบางอย่าง
รู้แล้วล่ะเหมียว แต่ไขอะไรล่ะ มันไม่น่าจะใช่ประตูนะ เอ๊ะ แล้ว วิตรงนี้มีครีมค่ะ แต่ว่ากุญแจสีแดงอันนี้นะคะ พี่ซีไม่แน่ใจ ว่าเอาไว้ทำอะไร แต่เดี๋ยวจะลองเอาไปไขประตูก่อนนะคะ รอจังหวะที่ยายจะไปทางนั้น โอ้ยนี่มันเกม Roblox แล้วเนี่ย โอเค ไขไม่ออก
ตรงนี้
วิในนี้มีกุญแจอีกหนึ่งดอกค่ะ โอเค เรายังไม่รู้นะคะ ว่ากุญแจสีแดงนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะ พี่ซีจะวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน แล้วเรา จะไปเอากุญแจที่อยู่ในไมโครเวฟนี้ กุญแจดอกนี้เอาไปไขอะไรได้นะ
เหมียวไม่รู้
เราคงต้อง ลงไปที่ชั้นใต้ดินแล้วล่ะ เพราะฉันเห็นมันมีห้องอยู่ตรงนั้น
แต่คุณยายเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ก็หาจังหวะดีๆดิเหมียว เอาละ ตรงนี้มีครีมนะ งั้นเอากุญแจวางตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตัดสายไฟก่อน โอเค โอ้ยลุ้นระทึกมากๆเลยนะคะ พี่ซีจำไม่ผิดนะคะ รู้สึกว่าในห้องใต้ดินนะคะ น่าจะมี เครื่องที่เราสามารถตัดสายไฟได้ค่ะทุกคน เอาละลงไป นี่ไง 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 เจ้าเครื่องที่ว่านี้ นี่เลยตัดตรงนี้เลยนะคะ เรียบร้อย ชืบขาดแล้วค่ะ
เอ๊ะ ตรงนี้มีตู้ด้วย
อุ้ย ตรงนี้ มีแผ่นรหัสโค้ดด้วย เอาไงดีเนี่ยสับสนไปหมดแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดี เอาละจังหวะนี้แหละ ขึ้นไปใส่แผ่นโค้ดก่อนละกัน
ขึ้นไปเลย
โอเคเหมียวเรารีบไปใส่แผ่นโค้ดเลยนะคะไปกันเลยคุณยาย
นี่คุณยายไม่คิดจะไปไหนจริงๆด้วย
ไม่เป็นไรเหมียวอย่างน้อยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตกอยู่ตรงบริเวณที่เราตาย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้ ยายจ๋า ยายไม่คิดจะไปไหนจริงๆเหรอเนี่ยเอาละค่ะใส่ไปเย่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 วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย ทำไมถึงได้ลุ้นระทึกขนาดนี้นะเนี่ย เอาละค่ะต่อไปนะคะพี่ซีก็จะเอากุญแจที่อยู่ในมือดอกนี้นะคะไปลองไขค่ะมีอะไรที่ไขได้แล้วจะไขให้หมดเลยนะคะ
เจ้านายลงไปที่ชั้นใต้ดินเลย
รู้แล้วเหมียว โอเค เฮ้ยคุณ ยายชอบมาแวะเวียนอยู่นะคะ เราต้องรอจังหวะเย่วิ่ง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 โอเคได้แล้วค่ะนี่เปิดตู้เซฟออกมานะคะมีกุญแจดอกสีน้ำเงินซ่อนอยู่ค่ะทุกคนแสดงว่าดอกนี้ต้องสำคัญมากๆแน่ๆเลยนะคะ มาเหมียว เรารีบไปไขดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอจังหวะดีๆค่ะ มันต้องใช่แน่นอนเลยเฮ้ยโอเคจังหวะนี้ไขไขไขเย้ กุญแจถูกเปิดออกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้นี้คุณยายมาก่อนค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะออกไปได้ตอนนี้ แล้วกุญแจดอกสีแดงนี้ ให้มาเพื่ออะไร เราใช้ดอกกุญแจสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าสีแดงเนี่ยพี่ซิงยังไม่ได้ไปไขอะไรเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะไขอะไรได้ ลองไปเปิดประตูดูเลยแล้วกันนะว่าจะออกได้หรือเปล่า ลาก่อนนะคะคุณยาย แล้วเจอกันค่ะ
อย่าทิ้งยายไปกลับมาหายายก่อน
โอ้โหเป็นอีกแมปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับซีรีส์คุณยายแกรนนี่นะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะทุกคนน้องๆสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะเวลาพี่ซีลงคลิปเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยจ้าสำหรับแบบนี้นะคะใครอยากเล่นก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะโหมดการเล่นของแมปนี้นะคะมีให้เราปรับได้ทั้งแบบที่เล่นในความมืด แล้วก็เล่นแบบเปิดไฟสว่างจ้านั่นเองค่ะโดยที่น้องๆนะคะสามารถที่จะมากดตั้งค่าได้ตรงนี้เลยนี่นะคะคลิกเข้าไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นในความมืดนะคะเราก็จะต้องเสียเงินนะคะในการซื้อเพื่อให้ได้มาซึ่งการเล่นในที่มืดนั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าโหมดแบบธรรมดาเนี่ยก็เล่นได้ฟรีๆเลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยจ้าเดี๋ยวพี่ซีจะไปเล่นให้ดูนะคะว่าการเล่นแบบสว่างจ้านั้นคุณยายจะน่ากลัวหรือเปล่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลยวู้ฮู้
และแล้ว ฉันก็กลับมาหาคุณยายอีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ ฉันตั้งใจมาคุยกับคุณยาย ฉันอยากจะบอกกับคุณยายว่า ยายเลิกฆ่าพวกเราได้แล้วค่ะ ยายควรจะไปเกิดได้แล้ว
อะไรนะ นี่เธอพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่ค่อยได้ยิน
หนูบอกว่า คุณยายควรจะไปเกิดได้แล้วนะคะ
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
คุณยายคะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมเราไปเกิดใหม่เถอะค่ะคุณยาย
ฉันไม่เกิดใหม่ ฉันจะเป็นยายอย่างนี้ตลอดไป ได้ยินไหม
ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลย ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ชื่นชอบอย่าลืมแชร์คลิปเพื่อแบ่งปันความสนุกด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ